สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาแบบหน้าสดแล้วก็มีสิวเม็ดหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้นะคะไบร์ทนะคะจะมาแนะนำนะคะไอเทมสกินแคร์นะคะ ใช้คู่กันแล้ว work มากนะคะ นั่นก็คือ สอง ตัวนี้เลยทาดา ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Sasi นะคะไฮยา Super Glow นะคะ Moisture Serum นะคะ แล้วก็ตามมาติกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ Sasi นะคะ Rose Glow Water Essence นั่นเองเนาะเขาเป็น essence แล้วก็เซรั่มนั่นเองเนาะซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยใช้คู่กันแล้ว work ยังไงก็คือใช้ด้วยกันแล้วเนี่ยก็คือจะ work คูณ สอง ไปอีกเลย เพราะว่าเขาเนี่ยมีส่วนผสมค่อนข้างที่จะคล้ายกันก็คือเป็นในแบบว่าคอลเลกชันเดียวกันเลยนะคะทุกคนนี่เขาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยเป็น essence กุหลาบแล้วก็เป็นเซรั่ม boost ผิวนะคะฉ่ำน้ำทันทีเนาะก็คือ packaging น่าใช้มากทุกคนเป็นสีชมพูอะไรเงี้ย ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะคะเซรั่มอยู่ที่ แปดมิลลิลิตร นะคะแล้วก็ตัว essence อยู่ที่เท่าไหร่นะ สามสิบห้ามิลลิลิตร นะคะนี่หน้าตาอย่างนี้เลยเนาะ คือมันออกมาใหม่ทุกคนและอันเนี้ยไบก็ซื้อมาแล้วเห็นว่าเออมันน่าลองน่าลองใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบว่าได้ลองใช้เนื้อสัมผัสเขาแล้วว่าค่อนข้างที่จะแบบเฮ้ยชอบนะทุกคนอะเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะจ๊ะว่าเนื้อเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเราลงกันก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ลงสกินแคร์ด้วยน้องเป็นอย่างนี้เลยเนาะ packaging นี่เลยเป็น essence นะคะ ก็จะเป็นเนื้อน้ำแบบใสๆเลยนะคะทุกคนเนาะก็แปลว่าเป็นขนาดพกพาง่ายดีนะคะแล้วเราก็เหยาะไปที่มือนี้ บีบไปเลยนะคะ เหมือนเราเวลาเราลงน้ำตบอะไรเงี้ยหรือตัวบำรุงขั้นตอนแรกเนาะ นี่เบคก็บีบพอประมาณนะคะแล้วก็ลงคอด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องถ่ายคลิปนะคะแต่งหน้านู่นนี่นั่นเนาะให้เครื่องสำอางมันติดทนมากยิ่งขึ้นนู่นนี่นั่น อ่ะ ทุกคนเมื่อกี้กล้องดับนะคะความจำคือจะเต็มเนาะก็จะพูดถึงตัวนี้ต่อเนาะคือ essence น้ำตบกุหลาบเขาตัวเนี้ยนะกลิ่นมันไม่มีนะคะทุกคนไม่มีกลิ่นความกุหลาบออกมาเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยคือมันเป็นน้ำมีความสัมพันธ์แบบน้ำน้ำเบาๆบางๆจางๆมากและที่สำคัญนะตัวนี้คือซึมเร็วทุกคนอะเดี๋ยวอ่านคำเคลมให้นิดนึงนะคะตัวนี้เขาบอกว่า เพื่อผิวฉ่ำ glow นะคะ essence กุหลาบให้ผิวดูเปล่งปลั่งสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวผิวแลดูอิ่มน้ำนะคะเนื้อบางเบาซึมซาบไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะปลอบประโลมผิวนะคะเติมความชุ่มชื้นนะคะฟื้นฟูนะคะผิวคล้ำเสียนะคะแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยช่วยแลดูกระชับเรียบเนียนนะคะตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของ essence กุหลาบอยู่แล้วเนาะ Rose Flower Water นะคะอะโลเวล่าบวกวิตามิน บี สาม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือเอาง่ายๆเลยเขานะคะปราศจากน้ำหอมนะคะไม่มีซิลิโคนไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ oil นะคะทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงเซรั่มต่อน้องเขาเลยคู่กันเป็นไฮยานะจ๊ะ ปังมาก ส่วนตัวเราเป็นคนชอบที่แบบมีความไฮยาเวอร์ ตัวน้องตัวนี้ต่อกันเลยเนาะ เป็นตัว booster นะคะ ผิวฉ่ำทันทีนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าหยดเดียวสวยเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นเซรั่มไฮยาลูรอนนะคะ ที่มีความเข้มข้นนะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงน้องตัวนี้ต่อกันเลยนะคะ packaging น่ารักมาก แพ้มาก ที่ซื้อมาส่วนหนึ่งก็เพราะว่า packaging ด้วยนะ อันนี้แบรนด์ไม่ได้ส่งมาให้นะคะ อันนี้ไปซื้อมาเองเนาะ นี่เขาก็จะเป็นหัวแบบนี้เลย หัวแบบไฮยา แล้วก็บีบลงไปนะคะ อันนี้คือจะลงน้อยกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยน้องมีความเข้มข้นแล้วไปลงให้นะ นี่ แล้วก็ warm ที่มือ แล้วก็ชโลมไปเลยค่ะ คือไม่มีกลิ่นเลยทุกคน เป็นเนื้อไฮยาที่มีความเข้มข้นนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องนะคะ เขาบอกว่าเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว กักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว เพราะตัวนี้เขามีไฮยาถึง แปด โมเลกุลเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีวิตามิน บี ห้า ให้ผิวเนี่ยมีความแบบอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น แล้วก็หน้า glow แลดูกระจ่างใสนะคะทุกคนเนาะ ก็คือเอาง่ายๆเลยสำหรับเจ้าสองน้องตัวนี้เนี่ย Sasi รุ่นนี้นะคะ ที่เป็นมีความเป็นคอลเลกชันกุหลาบเนี่ย คือจะบอกว่าเป็นตัวบำรุงที่ หนึ่ง พกพาง่าย สอง นะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการให้ผิวหน้ากระจ่างใสนะคะ แล้วก็เรียบเนียนผิวฉ่ำน้ำผิว glow นั่นเองเนาะ ใครที่ผิวขาดน้ำเนี่ย ผิวมันขาดน้ำ ผิวแห้งขาดน้ำเนี่ย ก็เป็นอีกตัวที่แนะนำนะ หรือใครต้องการความเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอย่างที่บอกไปเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นสองตัวที่แนะนำเลยแล้วราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ สองราคานี่ก็คือถูกมากเป็นงบประหยัดเวอร์นะคะทุกคนเนาะ ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวไว้จะทิ้งนะคะรายละเอียดเนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะคะทุกคนเนาะ ยังไงเนี่ยสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีแล้วนะคะ เป็นคลิปเล็กๆมินิมอลสั้นๆนะคะทุกคนเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยฝากคลิกไลค์ subscribe กระดิ่งด้วยนะจ๊ะ และถ้าใครนะคะอยากให้ไปทำคลิปรีวิวไหนนะสามารถคอมเมนต์ request กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย